เขมรมีหนาว กองทัพเรือไทยส่งเรือรบปิดน่านน้ำทะเลโชว์แสนยานุภาพพร้อมรบ หลังเขมรซ้อมรบทางทะเลด้วยกระสุนจริง แต่ไทยไม่หวั่นพร้อมตอบโต้ทันที ซึ่งก็เรียกได้ว่าอย่างกับในหนังกันเลยนะครับ หลังมาก่อนหน้านี้นะครับ ทางด้านเขมรได้มีการรายงานข่าวเปิดเผยว่าพลเรือโท เตียโซคา ผู้บัญชาการทหารเรือเขมรได้โพสต์ข้อมูลแจ้งการฝึกทางทะเลโดยซ้อมยิงกระสุนจริง ในห้วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณเกาะปูลูไวเกาะตัง ซึ่งอยู่ในพื้นที่เกาะพระศรีหนุ โดยการประกาศของกองทัพเรือเขมรก็คาดว่ามีเรือรบจีนร่วมด้วยโดยจำลองเหตุการณ์ผู้รุกล้ำน่านน้ำเขมรเพื่อให้เป็นไปตามแผนยุทธการทางเรือ ซึ่งก็เป็นที่น่าสังเกตว่ากองทัพเรือเขมรมีการงดฝึกยิงด้วยการยิงกระสุนจริง สอง ปีแล้ว โดยคาดว่าการฝึกครั้งนี้เป็นแผนการฝึกที่วางไว้ต่อเนื่องจากการฝึกโกลเด้นดราก้อนกับจีน ซึ่งปัจจุบันเรือรบจีนสองลำของจอดที่ฐานทัพเรือเรียมเมื่อกลางปี หกสิบเจ็ด แล้วมีการออกไปฝึกในพื้นที่ทางทะเลของเขมรมาตลอด ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากที่เขมรมีการซ้อมรบทางทะเลด้วยกระสุนจริงนี่เองก็ได้ทำให้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็มีการรายงานจากทางด้านกองทัพเรือแห่งประเทศไทย ก็มีการออกมาเคลื่อนไหวทันที โดยได้รายงานว่าตอนนี้ทางกองทัพเรือไทยได้ส่งกองเรือยุทธการ เตรียมพร้อมกำลังรบทางเรือทั้งกองเรือโจมตีไล่ล่าทำลายกำลังฝ่ายตรงข้าม ส่งกำลังรบยกพลขึ้นบกยุทธบรรจบกับกำลังทางบกรองรับสถานการณ์ชายแดนเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานนี้ที่ ห้า มิถุนายน หกสิบแปด พลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือมอบหมายให้พลเรือเอกณัฐพลเดี่ยววานิช ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ หน่วยกำลังรบปักของกองทัพเรือได้เป็นประธานกล่าว ให้โอวาทแก่กำลังพล หน่วยกำลังรบทางเรือได้ตระหนักถึงหน้าที่ภารกิจอันสำคัญในการปกป้องและรักษาธิปไตยของชาติให้เกิดความสงบสุขมั่นคง โดยมีผู้บังคับบัญชาระดับสูงผู้นำหน่วยรักษาความสงบทั้งทางบกเรืออากาศและกำลังพลเข้าร่วมรับฟังโอวาทและแถวรับตรวจความพร้อมณดาดฟ้าเรือหลวงจักรีนฤเบศร การท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี โดยด้านพลเรือเอกณัฐพลเดี่ยววานิชได้กล่าวว่าในวันนี้ที่ผมเดินทางมาพบทุกท่าน ในฐานะผู้บัญชาการกองเรือยุทธการที่เป็นหน่วยกำลังรบปักของกองทัพเรือเพื่อมาบอกให้กำลังพลทุกนายได้ตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบที่พวกเรามีต่อประเทศและพี่น้องประชาชน จากเหตุการณ์สถานการณ์กรณีพิพาทที่ชายแดนช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ที่พวกเราได้ทราบกันดี ทางรัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะใช้สันติภาพในการเจรจา การใช้กฎหมายและข้อบังคับระหว่างประเทศ ในฐานะหน่วยกำลังรบปักที่มีหน้าที่เตรียมกำลังทางเรือ เราสามารถส่งผ่านกำลังในการจัดตั้งกองเรือเฉพาะกิจปฏิบัติการระยะไกล ปฏิบัติการป้องกันเชิงรุกตามแนวทางการใช้กำลังของกองทัพเรือ เราจะเป็นหน่วยกำลังที่รัฐบาลสามารถนำกำลังนี้ ส่งผลให้เกิดการเจรจาโดยสันติ กองเรือเฉพาะกิจปฏิบัติการระยะไกลได้รับการฝึกทั้งภายในประเทศและฝึกฝนร่วมกับต่างประเทศ ทั้งการฝึกคอบราโกล การฝึกผสมดูสัตว์ไร้รวมถึงการฝึกกับประเทศต่างๆ พวกเรามีประสบการณ์ มีขีดความสามารถ หากกองเรือเฉพาะกิจปฏิบัติการระยะไกลที่ประกอบไปด้วย หมวดเรือโจมตี มีขีดความสามารถในการคุ้มครอง รักษาเส้นทางคมนาคมทางทะเล คุ้มครองเรือสินค้าเรือประมงสามารถปฏิบัติปฏิเสธการใช้ทะเลของฝ่ายตรงข้าม มีขีดความสามารถที่จะไล่ล่าทำลายโจมตีกำลังของฝ่ายตรงข้าม หมวดเรือปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก มีขีดความสามารถที่จะส่งกำลังของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน หน่วยกำลังรบยกพลขึ้นบกเพื่อทำการยุทธบรรจบกับหน่วยกำลังทางบกได้ ขีดความสามารถต่างๆเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือให้รัฐบาลใช้ในการเจรจา ผมเน้นให้กองเรือเฉพาะกิจปฏิบัติการระยะไกล ซึ่งจะประกอบไปด้วย เสนาธิการรบที่จะต้องทำการวางแผนโดยละเอียด โดยเราจัดเตรียมกำลังเพื่อไปใช้กำลัง ไม่ใช่เพื่อการฝึกเช่นเดียวกันกับผู้บัญชาการกองเรือ ผู้บังคับการเรือทุกนายที่จะต้องไปดูแลกำลังพลเรือและอาวุธยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมตลอดจนกองบินและหน่วยสงครามพิเศษทางเรือก็เช่นเดียวกัน ขีดความสามารถของพวกเราจะเพิ่มขึ้น เมื่อพวกเรามีความพร้อม หากมีการสั่งการจากหน่วยเหนือ หน่วยกำลังรบนี้ต้องสามารถปฏิบัติได้ทันที ด้วยขีดความสามารถที่เรามี ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากำลังพลทุกนายจะได้ตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของพวกเราเวลาที่มีในการเตรียมการขอให้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ให้มีความพร้อมสูงสุดที่จะออกปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อมีการสั่งการนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับ ต่อกับการซ้อมรบทางทะเลของเขมรที่มีการใช้กระสุนจริงใกล้กับเกาะกูดนั้น ด้านพลเรือเอกณัฐพลก็ยืนยันว่าหน่วยข่าวกรองของไทย ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมย้ำว่าไม่ใช่การฝึกโดยเขมรเพียงประเทศเดียว และกองทัพเรือไทยเองก็มีการซ้อมรับมือวิกฤตตลอดทั้งปี พร้อมปฏิบัติการระยะไกลด้วยกองเรือเฉพาะกิจที่มีขีดความสามารถครบถ้วน ทั้งนี้ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการยังให้ความมั่นใจกับประชาชน โดยระบุว่าทหารเรือทุกนายได้รับการฝึกให้มีความกล้าหาญเสียสละไม่กลัวตายและตระหนักในหน้าที่ที่จะต้องปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติอย่างเต็มกำลัง เป็นทหารต้องทำหน้าที่ตามคำสั่งเพื่อชาติและประชาชน ซึ่งหลังจากที่ทางกองทัพเรือไทยได้มีการออกมาเปิดเผยพร้อมภาพเรือรบของไทย อันน่าเกรงขามนี้เองนะครับ ก็ได้ทำให้ทางเขมรมีการแชร์ต่อๆพร้อมเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ อย่างเม้นเขมรคนนี้ก็บอกว่า นี่มันภาพปลอม ไทยไม่มีเรือรบมากขนาดนี้แน่นอน เดี๋ยวฉันจะรายงานให้ เฟซบุ๊ก ตรวจสอบ ความคิดเห็นต่อมา นี่ไทยมันเตรียมตัวจะบุกยึดประเทศกัมพูชาแล้วเหรอ คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่า พอได้ยินว่าเขมรจะซ้อมรบทางน้ำไทยเลยรีบจัดก่อนเลย เราเองก็กำลังจะซ้อมกับกองทัพประชาชนจีนในอีกไม่กี่วันนี้เหมือนกัน มุมมองถัดมานะครับ คิดว่าเราจะกลัวเหรอ เวียดนามยังโจมตีอเมริกาได้เลย เขมรแดงก็ยังเคยสู้กับเวียดนาม สุดท้ายกฎหมายระหว่างประเทศเท่านั้นที่บอกว่าใครผิด ไม่มีใครยึดประเทศใครได้หรอก ความคิดเห็นถัดมาก็บอกว่า อย่าคุยโอ้อวดเกินไป เรือรบเก่าๆของไทยเคยยิงพลาด แถมระเบิดเสียหายเอง จนจมทะเล ถ้ามาเจอของจริงก็พังหมด อย่าเล่นกับไฟ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า อย่าลืมว่าเขมรก็กำลังฝึกซ้อมทางทหารที่ท่าเรือรามฝั่งเขมรกับพันธมิตรต่างชาติอยู่ ยังไม่เสร็จเลย ไทยก็รีบมาอวดซะแล้ว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ถ้าเป็นสงครามทางทะเลไทยแพ้แน่ เขมรเก่งกว่าไทย ต่างกันราวเหมือนฟ้ากับพื้นดินเลย เม้นถัดไปบอกว่า ถ้ามีสงครามประชาชนเขมรก็คงต้องยอมรับชะตากรรมเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมา ประเทศนี้คงชอบรุกรานคนอื่นถึงได้ซื้ออาวุธทันสมัยมาเยอะขนาดนี้ มุมมองถัดมานะครับ ทำได้แค่อวดนั่นแหละ ถ้าเจอของจริงก็วิ่งหนีหางจุกตูดแน่นอน เม้นต่อมาบอกว่า เอาออกมาอวดเยอะๆนะ เพราะอีกนิดเดียว ก็จะโดนพายุซัดเรือพังหมดแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เตรียมตัวเข้ามาได้เลย เราก็พร้อมรับมือแล้ว เม้นถัดไปนะครับ ระวังนะ ยังไม่ทันเตรียมตัวดี เดี๋ยวโดนถล่มจนหมดท่า ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของเขมรนะครับ ที่ออกมาปากเก่งจริงๆ แต่ก็เก่งได้แค่ในนี้แหละครับ เพราะต้องมาดูของจริงเมื่อรบกันว่าใครจะไป ใครจะอยู่ มันต้องดูกันยาวๆนะน้องเหม็น ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama